ฟันน้ำนมหรือฟันแท้โดยเฉพาะกลุ่มฟันแท้ที่ต้องถอนออกเนื่องจากเสียแล้วถอนออกจากภายในช่องปากของคนไข้ทันตแพทย์เอาไปทำอะไรต่อครับฟันที่ถูกถอนออกครับจะกลายไปเป็นครูครับจะกลายไปเป็นครูให้กับนักเรียนทันตแพทย์หลักสูตรทันตแพทย์เนี่ยโดยทั่วไปเขาจะมีอยู่ 6 ปี 2 ปีเนี่ยมักจะเรียนวิชาเกี่ยวกับพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์เป็นช่วงเวลาที่เรียน Basic Science 2 ปีถัดมาคือปี 3 กับปี 4 โดยส่วนใหญ่จะเป็นช่วงที่เรียกว่า Pre-Clinic Subject ก็คือเรียนวิชาเกี่ยวข้องเพื่อจะกลายไปเป็นหมอนี่แหละครับปี 5 ปี 6 ก็ถึงจะเริ่มทำคนไข้ไอ้ช่วงปี 3 ปี 4 ไม่ว่าจะเรียนเรื่องอุดฟันเรียนเรื่องรักษารากฟันหรือรวมไปถึงเรียนเรื่องจะทำครอบฟันฟันที่ทุกๆคนถูกถอนเอามานี่แหละครับทันตแพทย์แต่ละคลินิกก็มักจะเอาไปแช่ครับแช่ในน้ำยาเพื่อที่จะคงสภาพมันไว้จะมักจะมีนักศึกษาทันตแพทย์มักจะมาบางคนก็มาติดต่อที่คลินิกบ้างติดต่อที่ตามโรงพยาบาลบ้างเพื่อที่จะเอาฟันแล้วไปคัดเลือกว่ายังมีคุณภาพเหมาะสมที่จะไปใช้เรียนในสาขาไหนๆฟันของคนไข้บางคนที่ถอนออกแล้วคนนั้นน่ะตั้งใจจะทำรากเทียมมีบริษัทนะครับที่ผลิตเครื่องในการที่จะแปรรูปครับแปรรูปจากฟันของคุณธรรมดาเนี่ยครับเขาสามารถจะไปผ่านกระบวนการฆ่าเชื้อด้วยน้ำยาเฉพาะแล้วเข้าเครื่องผลิตเพื่อจะมีการเปลี่ยนแปลงรูปโฉมของตัวฟันตัวนั้นนะครับไปบดหรือไปเปลี่ยนให้เป็นชิ้นเล็กลงหรือเป็นผงเพื่อที่จะมาเป็นลักษณะของกระดูกสังเคราะห์ในการที่จะใช้ทำงานรากเทียมแบบที่ต้องปลูกกระดูกเนื่องจากว่าโครงสร้างของฟันนะครับมันจะมีองค์ประกอบของกลุ่มพวกแคลเซียมซึ่งลักษณะแบบที่เป็นอยู่ในกลุ่มแบบนี้ก็จะเป็นองค์ประกอบสำคัญที่จะเป็นการสร้างกระดูกใหม่ในคนไข้ที่ต้องปลูกกระดูกการทำรากเทียมด้วยครับเอาเป็นว่าข้อมูลเล็กๆที่อาจารย์เม่นมีเรื่องมาเล่าฝากไว้ด้วยครับมีคำถามหรือมีคอมเมนต์อะไรพูดคุยกันครับหรือถ้าชอบฝากแชร์ด้วยครับ